รู้ทันนะครูเบียร์รู้อยู่แล้ว รู้
รู้ รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วนี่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 เอาหน้ามาใกล้ๆดิหน้ามึงใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิดิ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เนยเอาเปรียบหนู พี่เน ยังไม่ถึงห้าพันเลย โอ้ย ยังไม่ถึงห้าพันเลย
รีบรีบ
ไก่แก็บตันมาครับ
นี่ แล้วเขายังไม่ทันแคปก็กำลังพิมพ์มาดันดันดัน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ดันเนี่ย
เชื่อดิ
ไม่เหลือไม่เหลือ
เชื่อดิพี่ดิน้อง
ไม่เหลือ
เขากำลังพิมพ์มาเนี่ย
เนยอ่ะ
ไม่เหลือ
น้องเนยส่งมา
น้องเนย
ดูเลย
น้องเนย
ก็ไวใช่ปะ
นี่
แคปสวยแต่เขาแคปสวยนะเขาเป็นคนแคปสวยมาก
นี่
อืม
กินข้าวเสร็จไปอาบน้ำนะ
ได้
ไม่ใช่ไปนอนนะ
บอกตัวเองเหรอ น้องเนเงินมีคิดจะจัดฟันบ้างไหมคะอยากให้จัดค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูพาไปเลยหนูได้คลินิกแล้วแต่ว่าไม่เคยเขาไม่เขาไม่เคยตื่นเช้า
ได้แค่นี้ใช่ไหม
อยู่ที่ หน้ารามค่ะ
ไกล ไม่ได้ไปทำแน่ๆเอาใกล้ๆเดี๋ยวพี่พาไปดูตรงนี้ก่อน ตรงแยกนวมินทร์ตรงเนี้ย
จะโอ้
ขายบัตรถึงวันไหนคะ ขายบัตรถึงวันไหนคะครู
เป็นบ้าเหรอเป็นหมาบ้าเหรอ
เบียร์ขายบัตรถึงวันไหน
พี่นี่ เป็นหมาบ้าเหรอ ขายบัตรถึงวันไหนเลิกตอบตอบ
บ้านไหนบ้านไหน
เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย
บ้านไหน บ้านไหนครับ